กลับมาที่เอเชียกันนะฮะ นาทีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัว ญี่ปุ่นเองก็มีปัญหาอเมริกาเองก็เจอภาษีตัวเองก็จะถดถอยจีนยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ตัวเลขแต่ละตัวบอกแล้วนะครับว่าสารพัดเงินฝืดเงินจมกำลังซื้อหายรายได้ไม่มีส่งออกเองก็แย่นี่คือสถานการณ์ของยักษ์เบอร์2ของโลกที่กำลังจะทำให้ทั่วโลกเศรษฐกิจติดเกียร์อาถอยหลังครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
กลับมาที่เอเชียกันนะฮะ นาทีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัว ญี่ปุ่นเองก็มีปัญหาอเมริกาเองก็เจอภาษีตัวเองก็จะถดถอยจีนยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ตัวเลขแต่ละตัวบอกแล้วนะครับว่าสารพัดเงินฝืดเงินจมกำลังซื้อหายรายได้ไม่มีส่งออกเองก็แย่นี่คือสถานการณ์ของยักษ์เบอร์2ของโลกที่กำลังจะทำให้ทั่วโลกเศรษฐกิจติดเกียร์อาถอยหลังครับ กรมศุลกากรจีนนะฮะเปิดเผยเกี่ยวกับตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำเข้าการส่งออกนะครับรวมไปถึงเรื่องของภาวะเงินเฟ้อซึ่งเป็นตัวชี้วัดกำลังซื้อแล้วก็ข้าวของที่จะมีราคาแพงหรือว่าคนที่ไม่ซื้อเพราะข้าวของต่อให้ขึ้นราคาหรือราคาถูกลงคนก็ไม่ซื้อนี่เป็นสัญญาณตัวที่ชี้วัดเศรษฐกิจภายในประเทศซึ่งโดยเฉพาะอย่างจีนซึ่งมีพันคน 1,300 ล้านคนและทั้งภาคการค้าปลีกและกำลังใช้จ่ายของผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ไม่ได้เป็นสองรองจากภาคการส่งออกเลยนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขพฤษภาคมที่ออกมาเนี่ยเป็นการยืนยันว่าเศรษฐกิจจีนมีปัญหาหนักจริงๆนะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะพฤษภาคมเนี่ยตัวเลขการนำเข้าส่งออกเนี่ยปรากฏว่าจีนส่งออกในเดือนพฤษภาคมรู้ไหมฮะโตเท่าไหร่ โตแค่ 4.8% เทียบกับพฤษภาคมปีที่แล้วและนี่ก็คือการส่งออกที่ตกต่ำย่ำแย่ที่สุดในรอบ3เดือนของจีนตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2025 เป็นต้นมานะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะการส่งออกที่ว่าต่ำสุดในรอบ3เดือนของเขาเนี่ยที่ขยายตัวไปแค่ 4.8% เนี่ยนะครับพอไปเทียบกับเมษายนคือเดือนก่อนหน้านั้นมันเป็นตัวเลขที่ติดลบซะด้วยซ้ำไปคือหดตัวลง 3.3% ไม่ได้หดตัวแค่ 1% นะหดตัวถึง 3.3% เมื่อเทียบกับเมษายนเพราะเมษายนเนี่ยส่งออกจีนเนี่ยโตกระฉูด 8.1% เหตุผลเพราะตอนนั้นนะเร่งสั่งของนำเข้าจากพวกบรรดาประเทศที่เป็นฐานการผลิตรวมถึงจีนเองก็พยายามที่ทั้งส่งตรงส่งอ้อมส่งสวมสิทธิ์เนี่ยนะฮะเข้าไปในอเมริกาให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเจอปัญหาเรื่องของสงครามภาษีนะครับทีนี้เทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วก็โตแผ่วในรอบ3เดือนเทียบกับเดือนเมษายนก่อนหน้านั้นก็หดหายถึง 3% กว่าๆนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ไอ้การโตเพียงแค่ 4.8% ในเดือนพฤษภาคมส่งออกของจีนเนี่ยยังต่ำกว่าที่ตลาดเขาคาดการณ์หรือเขาตั้งความหวังว่าคุณควรจะโต 5% เนี่ยเจอสถิติ3อย่างนี้ก็ถือว่าสัญญาณนี้ไม่ดีเลยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการนำเข้าของจีนก็แย่ด้วย ไอ้พวกเอาวัตถุดิบเอาอะไรสารพัดสารเพเพื่อที่จะเอามาในการผลิตสินค้าบางประเภทซึ่งจีนเองถึงแม้ว่าจะใหญ่โตแต่ก็ไม่สามารถที่จะผลิตเองได้เนี่ยนะฮะ ก็บอกว่าติดลบถึง 3.4% ครับเมื่อเทียบกับการนำเข้าพฤษภาคมในปีที่แล้ว ไม่ใช่ว่ามันหดตัวแรงเมื่อเทียบกับเมษายนด้วยนะฮะแต่นี่ก็หดตัวต่ออีกต่างหากนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็เลยว่าการส่งออกสินค้าจีนไปอเมริกาพฤษภาคมเนี่ยนะฮะติดลบ 34.5% คือในภาพรวมเนี่ยมันโต 4.8 ถูกไหมฮะ นั่นคือภาพรวม แล้วมันหดตัวจากเดือนเมษายนเท่าไหร่ลบ 8.1 ถูกไหมฮะ ลบ 3.3 ถูกไหมฮะแต่พอมาดูในแต่ละประเทศจะพบว่าประเทศที่หนักที่สุดที่จีนเนี่ยส่งออกแล้วยอดหายไปมากที่สุดเนี่ยคืออเมริกาติดลบ 34.5% นะครับกลายเป็นว่านี่คือสถิติการส่งออกของจีนไปอเมริกาเนี่ยนะครับเลวร้ายที่สุดในรอบ5 ปี 3 เดือน และท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าตลาดที่มันกำลังซื้อสูงอย่างอเมริกาเนี่ยจีนขายไม่ได้เลย นะครับจีนขายไม่ได้เลยนะครับขณะที่ตัวเลขนำเข้าสินค้าจากอเมริกาในจีนก็ติดลบ 18% อีก เนี่ยมันเป็นผลมาจากทั้งพิษสงครามภาษีพิษสงครามกีดกันทางการค้าต่างๆที่มันเริ่มแบบมีผลกันมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือภาคการส่งออกงั้นถ้าภาคการส่งออกนำเข้ารายได้หดหายท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับว่าภาคบริการภาคผลิตบริษัทอุตสาหกรรมขนาดใหญ่รัฐวิสาหกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยรายได้ก็จะหดหาย สะเทือนถึงอะไรฮะคนทำงานพนักงานอยู่ในโรงงานและจำนวนครอบครัวอีกมากมายในจีนนะครับต่อมามาดูกำลังซื้อผู้บริโภคในประเทศถ้าเราไม่นับไอ้พวกส่งออกนำเข้านะฮะเดือนเดียวกันเลยนะครับพฤษภาคมเนี่ย สะท้อนจากอะไรเงินเฟ้อทั้งคนผลิตสินค้าและเงินเฟ้อคนประชาชนคนทั่วไปที่ไปซื้อหาสินค้าโอ้โหเหนื่อยใจฮะ กลายเป็นว่าเงินเฟ้อผู้ผลิตในพฤษภาคมเนี่ยติดลบ 3.3% นะ และนอกจากนี้เนี่ยยังติดลบ2เดือนติดต่อกันอีกต่างหากนะครับ ผมมาดูเงินเฟ้อของผู้ผลิตสินค้าในจีนปรากฏว่ากลายเป็นอัตราตัวเลขที่ต่ำสุดในรอบ22เดือนหรือเกือบ2ปีนะฮะ ทีนี้พอไปดูเงินเฟ้อของผู้บริโภคคนจีนยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เดือนพฤษภาคมก็ติดลบ 0.1% เทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วและเป็นเงินเฟ้อของจีนที่ไหลลื่นติดลบ4เดือนติดต่อกันนั่น คือข่าวที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงนี้คืออะไรฮะ รายได้ต่างประเทศก็ไม่เข้า กำลังซื้อของคนในจีนก็หดหายใช่ไหมฮะจนกระทั่งของถูกแล้วถูกอีกลดราคากันแล้วกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งรถ EV ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรคนก็ไม่ซื้อใช่ไหมฮะ และฉะนั้นเอกชนที่มีทั้งตลาดส่งออกและตลาดในประเทศนาทีนี้คือรายได้ทั้งสองขาไม่เข้าเลย เห็นไหมฮะเนี่ยก็เลยทำให้เศรษฐกิจเบอร์2ของโลกอย่างจีนตอนนี้ก็จะถูกเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ R เนี่ยนะฮะหรือเกียร์ถอยเนี่ยนะฮะเจอเรื่องของการกระแทกจากทั้งเรื่องของรายได้ต่างประเทศและก็รายได้จากคนในประเทศที่ไม่สเปนหรือค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะกลายเป็นเรื่องที่มีปัญหานะครับโอ้เรื่องนี้ก็ถือว่าหนักกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับทางนี้ในแง่ของจีนซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของโลกแล้วก็เป็นอันดับ1ในของเอเชียด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ